ราศีพิจิกในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ก่อนที่จะสิ้นเดือน ในช่วงของวันที่ 31 นี้นั้นจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีตุล จึงทำให้ชาวราศีพิจิกนี้นั้น ดวงของท่านจะดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้หยิบจับทำอะไรก็ย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย การงานการเงินนั้นถือว่ามีโชคมีลาภอย่างมากมายเงินก็จะหาง่าย งานก็จะหาคล่องทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน เรียกว่าคนที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมาก ทำอะไรก็มีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการงานในช่วงนี้ท่านก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่านอีก งานเก่าๆที่ท่านทำก็ถือว่าเป็นงานที่ดีอยู่แล้วในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านคนที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้นในเรื่องของการงานในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้ท่านจะไม่เดือดร้อน ท่านจะทำอะไรก็มีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านบางคน อยากจะได้งานใหม่ๆก็ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการอีกด้วยท่านไปสมัครงานอะไร ก็จะได้ดังใจท่านอยากได้งานอะไรก็จะได้อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถือว่าการงานดี การเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาวาสนาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดี ก็จะคลี่คลายหายไปชาวราศีพิจิกนั้นในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้นั้นนับว่าดวงของท่านมีความสดใส ทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ ในช่วงนี้การเงินการทองจะหาง่ายๆหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันเรียกว่าดีกว่าในช่วงของ ปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนที่แล้วในช่วงก่อนนั้นถือว่าไม่ค่อยดี ชาวราศีพิจิกนั้นจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ ในช่วงของเดือนที่แล้วทำอะไรก็ไม่มีโชคไม่มีลาภ ในเรื่องของการงานก็มีการทะเลาะเบาะแว้งมีการเบื่อหน่ายในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงก่อนนั้นถือว่าชาวราศีพิจิกจะไม่มีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานยิ่งทำงานรวมกันในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่า ไม่ดีทำแล้วก็ไม่ได้ดิบได้ดีอะไรมีคนคอยคิดเอาเปรียบมีคนคอยรังเกียจอยู่เสมอ ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันที่ผ่านมานี้นั้น ก็ถือว่าดวงของท่านไม่ค่อยดีหยิบจับอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอเงินก็หายากงานก็หายากในช่วงก่อนนั้นถือว่าทำอะไรก็ลำบากจะพึ่งพาอาศัยใครก็ไม่ได้ดั่งใจที่เรานึกและต้องการแต่ต่อจากนี้ไป พอหลังจากในช่วงของวันที่31เป็นต้นไป จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ราศีตุลจึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีโชคมีลาภกลับมาอีกครั้งในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะฟื้น คืนดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไป สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆก็จะมีเข้ามาทดแทนชาวราศีพิจิกนั้นจะทำอะไรในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้ท่านรีบลงมือทำได้เลยการลงทุนก็เหมาะอย่างยิ่ง ไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้ท่านก็จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเรียกว่าลงทุนไปแล้วจะไม่มีการขาดทุนจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกด้วย ในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานใหม่ๆก็จะมีเข้ามาเสริมท่านเรียกว่าคนที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้นดวงของท่านเปลี่ยนแปลง ไปในทางทิศที่ดี ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงของปลายเดือนตุลานี้นั่นก็จะยิ่งมีเงินมีทองบางคนนั้นมีเหลือเก็บเหลือกวากอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าการเงินท่านจะไม่เดือดร้อนท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้น ในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้นั้นนับว่าดวงของท่านมีความสดใสอย่างมาก ต่อมาอีกระยะหนึ่งพอเข้าสู่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกก็ต้องระมัดระวังสักหน่อยในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเงินทอง อันนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างชาวราศีพิจิกจะมีรายจ่าย ในช่วงของวันที่ 4 ของเดือนพฤศจิกายน ในช่วงนี้จะมีดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ในราศีตุล ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองชาวราศีพิจิกนั่นจะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งบางทีก็ มีเรื่องมีราวที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับในเรื่องของคนในครอบครัว บางทีก็ของใช้บางทีก็ในเรื่องของอุปกรณ์ในเรื่องของครัวเรือนอาจจะมีการหมดหรือว่าอาจจะมีการซ่อมแซม ในช่วงนี้ก็ต้องมีรายจ่ายเพิ่มอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าไม่เป็นไร ชาวราศีพิจิกท่านก็มีรายรับเข้ามาเสริมอยู่เรื่อยๆถึงจะมีรายจ่าย อยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไร ในช่วงของวันที่ 4 ของเดือนพฤศจิกายนที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีตุลนี้นั้นบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องระวังการทำงานอีกเช่นเดียวกันงานบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีการสะดุดมีการติดขัดได้ในช่วงนี้ก็ท่านระวังไว้ การทำงานร่วมกันหลายคนเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาในเรื่องของอารมณ์หรืออีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันก็เป็นไปได้ท่านระมัดระวังไว้ แต่ถ้าหากว่าเราทำงานส่วนตัวก็ท่านระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวเราในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ ที่สูงที่ต่ำให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดี ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายนนี้นั้น จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ราศีเมษ อันนี้ชาวราศีพิจิกก็จะมีโชคมีลาภกลับมาขึ้นมาอีกในช่วงนี้ทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งดวงจะโดดเด่นอย่างมาก ทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภอย่างมากมาย ในช่วงของวันที่ 17 นี้นั้นจะมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวใหญ่ จะมีการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก ซึ่งเป็นราศีของเรา จึงทำให้ตัวของเรานั้นมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆในเรื่องของการงานโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในเรื่องของการงานท่านใดที่ว่างงานตกงานก็จะมีงานทำ ในช่วงของวันที่ 17 ดาวพระอาทิตย์จะเจิดจ้าเข้าสู่ในราศีของเรานั้นในช่วงนี้การงานดีการเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตา ของชาวราศีพิจิกนั้นมีการเปลี่ยนแปลง การงานท่านจะได้งานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกงานที่ท่านทำก็เป็นงานที่ดีอยู่แล้วเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรท่านจะมีงานเสริมเข้ามาอีกเรียกว่าการงานนั้นมีทำจนล้นมือ จนต้องจ้างลูกน้องหรือว่าจ้างคนงานเข้ามาอีกด้วย ในช่วงนี้ถือว่าการงานของท่านจะไม่มีการบกพร่องไม่มีการติดขัดอะไร ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกด้วย ท่านใดที่เกิดอยู่ใน ราศีพิจิกในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างมาก ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกอย่างง่ายดาย เงินทองหาง่ายการงานหาคล่องทำอะไรมีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกมากมายในช่วงของปลายเดือน ก็จะมีดาวพระศุกร์อีกหนึ่งดวงโคจรเข้าสู่ในราศีพิจิกอีกเช่นเดียวกัน มีทั้งดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์สองดวงเข้าอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของวันที่ 28 จึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีความแข็งแกร่งมีความสดใส ทำอะไรก็มีความเจริญรุ่งเรืองในช่วงนี้การลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรค้าขายอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายท่านยิ่งขายยิ่งทำท่านยิ่งขยันเงินทองก็ยิ่งมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายก็ว่าได้อยากได้อะไรในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกก็จะได้ ดังใจที่ท่านนึกและต้องการในเรื่องของสุขภาพพรานามัยก็เป็นบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นโดยเรียกว่าโรคเก่าๆอันนี้ก็ถือว่าไม่ร้ายแรงอะไร ท่านก็อาจจะไปพบแพทย์พบหมอ บางทีบางครั้งก็ไม่เป็นไร การทำนายดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้บ่งบอกเอาไว้ว่าการที่เราจะทำอะไรก็ให้ท่านระมัดระวังถ้าหากว่าเราระวังแล้วก็จะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นก็จากหนักก็กลับกลายเป็นเบาเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกทุกท่านฟังกันแล้ว ในคลิปนี้ก็ขอทุกท่านโชคดี และให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันวันนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี